เลิศที่สุดทุกคนนี่มาฟิวเจอร์พาร์คนะมี2งานจัดครั้งแรกด้วยเหรอครั้งที่1สงขลา Good Herbs ฝั่งนู้นจะเป็นงานประมงมีจระเข้มีปลาหมอสีปลาทองขนาดใหญ่ อโรเวนาแล้วก็รวมถึงการจัดเขาเรียกว่าอะไรนะงานประมงน้อมเกล้าครั้งที่34ทุกคนแต่นี่ครั้งแรกทุกคน ว้ายเลิศ เลิศมากทำไมไม่บอกเราอ่ะเราเป็นคนสงขลาเหมือนกันนะมีเชื้อสงขลาลูกครึ่งฮะ26ถึง30มิน่าล่ะเรานึกว่างานเดียวกันอันนั้นจัดวันแรก28วันนี้วันที่28มิถุนาแต่26เราจำได้ว่าเขาประกาศว่ามีงานสงขลาเรานึกว่าเราจำผิดไงทุกคนจริงๆมัน2งานฮะ คนละงานกันอุ้ยเก๋สงขลา ตายแล้วมาได้ไงเนี่ย เลิศมาก เลิศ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 ทำไมไม่บอกเราเราจะได้ประชาสัมพันธ์ นะฮะ พาณิชย์สงขลาทุกคนจ้า Good Herbs รู้เลยทุกคนดูสิ เลิศมาก เลิศเนาะว้ายนี่พุทรา มาตูมต้มกินทุกคน เลิศจังเลยอันนี้เป็นลูกหยี มะม่วงหิมพานต์ภาคใต้สงขลาจะมีแต่ผลไม้แปลกๆดีๆดูกุ้งแก้วก็สิทุกคน ดูกุ้งแก้วนี่ขนมโก๋ขนมตุบตับดูสิ ว้ายน่าทานจังเลย ทุกคนกุ้งแก้ว สงขลามีแต่ของดีนะจ๊ะ พาชมพาชมทุกคนไม่คิดตังค์ทุกคน นี่ข้าวยำเหรอฮะข้าวยำสงขลา อันนี้ข้าวยำสงขลา นี่ฮะหน้าตา น้ำบูดูอร่อยค่ะ ทุกคน ข้าวยำสงขลาของป้า นี่มียำตะไคร้ด้วยทุกคน ยำส้มโอยำมะม่วง ยำหัวปลียำสาหร่ายยำผักกูด อุ้ยมีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยทุกคนดูสินะฮะปั้นสิบไส้ปลากระพงก็มีฮะ รสเห็ดหอมอันนี้ข้าวเกรียบรสเห็ดหอมนะฮะเห็ดทรัฟเฟิลเห็ด รสมันหวานหวานมันหวานญี่ปุ่นรสมันม่วงทุกคนนี่ค่ะ ไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะฮะ นี่ฮะ น้ำบูดูข้าวยำอันนี้ขวดละ60ค่ะทุกคน อ๋อมีเป็นขวดเนาะ เห็นเขาขายกันแต่น้ำปลาร้าน้ำบูดูนี่น่าจะไประเบืองระบื้อแล้วได้แล้วเนี่ยนะบูดูบูดู พี่มาจากใต้สงขลาเลยแน่ๆนอนเลยใช่ไหม อำเภออะไรอ่ะ
อำเภอจะนา
จะนาเราไม่เคยไปสักที
นะคะน้ำข้าวยำค่ะ
ไม่เคยไปจะนะระโนดสักทีนี่ฮะน่าเที่ยวเนาะสวยเนาะ ต้องไปค่ะทุกคนจังหวัดสงขลามีอำเภอระโนดนาทวีสะบ้าย้อยหาดใหญ่ นะฮะ มีปลาส้มใต้ด้วยเนาะ
ถ่ายได้นะคะ
ปลาส้มใต้ถ่ายต่างยังไงกับที่อื่นจ๊ะ
ปลาส้มใต้อะค่ะมันจะเป็นสูตรดั้งเดิมของที่บ้านเลยอะค่ะเราใช้ข้าวเล็บนกในการเป็นเครื่องปรุงอะเป็นการหมักปลา
นาทวีเลยเหรอ อ๋อ
หมักปลาด้วยพันธุ์ข้าวเล็บนกค่ะเป็นพันธุ์ข้าวของทางใต้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ดูสิทุกคนนี่ นี่ฮะทุกคน นะฮะ บรรยากาศนะฮะอันนี้จาก ต้นมะยมออร์แกนิกอ๋อนี่ฮะ เป็นแชมพูกำจัดเหาเด็กนะฮะ ถ่านไม้ไผ่ นะฮะสมุนไพร3ราศีทุกคนจริงๆอ่ะเขาแจกพวกเม็ดพันธุ์โรสแมรี่พวกประเภทแบบคล้ายๆกับอะไรอ่ะ เหมือนกับเป็นไม้ดอกลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยทุกคน นะฮะ เราก็แบบจะขอเขา อย่างละซองเขาไม่ให้อะฮะทุกคน เพราะเขาบอกว่าต้องได้อย่างเดียวซองเดียวไอเราก็แบบพยายามพูดแล้วนะว่าเรามาไม่ได้ตั้งใจจะอะไรหรอกไม่อยากจะได้ของใดๆแต่เห็นแล้วมันก็อยากได้ไงว่าเราเป็นของกำนันที่เขาแจกในงานเมล็ดพันธุ์อะไรเงี้ยเนาะแล้วเราก็บอกว่า ถ่าย YouTube ให้อยู่เดี๋ยวจะลง TikTok คือเราต้องลงจริงๆว่าเรานี่มาฉันไม่ได้หวังอยากได้อะไรจากเธอเลยนะโปรโมทให้ฟรีๆด้วยซ้ำอยู่แล้วแต่ทำเป็นห่วงของอะฮะทุกคน ก็เลยแบบ ในเมื่ออยากได้แล้วไม่ได้เราก็ผิดหวังเป็นธรรมดาใช่ไหมเราเป็นคนสงขลาเราก็อยากบอกต่อแต่มันงกไอ้พวกนี้ก็เป็นอย่างนี้ฮะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะแต่แบบเราเสียความรู้สึกไงทำเป็นงกค่ะต้องได้คนละซองคือมันมี5แบบ5สายพันธุ์เราลง TikTok ให้ตั้งกี่ช่องถูกไหม YouTube Facebook อีกอะ ถูกไหมฮะทุกคน Instagram ยังจะลงให้คือมันไม่ได้อะไรอะแจกคุณก็ได้ประชาสัมพันธ์ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมความรู้สึกมันก็จะเสียไปเลยค่ะเพราะเจ้าหน้าที่พวกนี้ใจแคบเกินนะบางทีนะ เข้าใจแหละว่างกคนทุกคนคนก็แทบจะไม่มีเห็นไหมฮะทุกคนถ้าไม่มีงานประมงน้อมเกล้าชนกันเนี่ยก็จะเงียบทันทีนะฮะแต่ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของน้ำใจไมตรีเรามาถ่ายโดยที่ไม่ได้อยากที่จะได้อะไรจากเขาอยู่แล้วอะเราอยากมีคอนเทนต์ลงให้ช่องนี้นึกออกไหมแล้วจะลงให้อีกช่องหนึ่งตอนนี้ก็ไม่อยากจะถ่ายแล้วขี้เกียจค่ะ มี2ช่องไง ถูกไหมฮะขนาดงานประมงน้อมเกล้าเราก็ถ่ายให้ฟรีก็ไม่ได้เขาไม่ได้มีแจกอะไรด้วยซ้ำเขามีสแกน QR code แจกตุ๊กตายังไม่อยากได้เลยทุกคน เราไม่ได้แบบอยากได้ของฟรีไปซีซัวนึกออกไหม เราเห็นว่ามันเอามา แจกจ่ายได้ก็แจกจ่ายอะไรเงี้ยนึกออกประชาสัมพันธ์นะบางทีคนไทยก็อย่างเงี้ยค่ะ นิดๆหน่อยๆของฟรีไม่ได้ของตัวเองก็งกค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศที่นี่นะฮะมี2งานค่ะทุกคนนี่งานประมงว้ายนี่ปลา เราก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้งานสงขลาเมื่อกี้ไม่ได้อยากได้เพราะเห็นแล้วแบบก็ขอไปอย่างนั้นแหละ โอเคไหมไปเจอกันทุกคนนี่ไงเห็นไหมนี่งานประมงน้อมเกล้าเขาสแกน QR code เนี่ยเขาแจกตุ๊กตาเรายังไม่อยากได้เลย เห็นไหมฮะ ให้คนอื่นเขาเอาไปเถอะแต่ว่าเม็ดพันธุ์อะเม็ดพันธุ์ดอกไม้โรสแมรี่เราก็อยากได้ลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมงานประมงน้อมเกล้าจัดชนกันกับงานสงขลา ปีแรกแต่งานประมงนี่ปีที่34แล้วทุกคน เลิศนะเอามาฝากให้ทุกคนหายคิดถึงไงทุกคนไม่คิดถึงแต่เราคิดถึงเพราะช่องของพวกเรา แบบวัน จันทร์อังคารจะไปทำหลักสูตรที่ราชบุรีทุกคน อย่าลืมติดตามนะฮะว่า เราจะเจออะไรสิ่งดีๆว้ายตายแล้วดูสิมังกร